ตำถั่วตัวบัดนี้พี่น้อง หิวข้าวแม่ ง่ายๆ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะพี่น้อง พริก ตำหน่อยๆอ้อเจาะบ่ตำหลายพี่น้อง กินผู้เดียว บ่มีหมู่กินนำ มากินนำยายทิพย์เด้อ ไปหิวข้าวก็มากินนำยายทิพย์เด้อจ้าเอาใส่หลายมันสิเผ็ดเนาะพี่น้อง เผ็ดหลายก็สิกินบ่ได้ ตำน้อยๆอ้อเจาะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ชีวิตแม่ค้าขายของกลางคืนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กลางคืนก็ย่างอยู่หมดคืนเนาะ บ่หิวจั่งใดข้าวใหญ่ ใหญ่ย่าง บ่ตำหลายเด้อพี่น้อง ตำน้อย เอา ยายทิพย์ล้างแล้วเด้อบักถั่วนี่ ล้างเรียบร้อยแล้ว ตำหลายแล้วมันบ่แซ่บพี่น้อง มันบ่มีหมู่กินนำ ตำน้อยๆพอ ส่ำนี้ก็พอแล้ว ตำมันแหลกก่อนพี่น้องแล้วมันจะบ่เข้าพริกเข้าเกลือ ยายทิพย์สิใส่บักกอกเป็นหน่วยเลยพี่น้องยายทิพย์สิบ่ใส่บักนาว ใส่เป็นหน่วยไปเลย บักนาวบ่ต้องใส่เก็บไว้ ใส่บักเขือเทศ มะเขือเทศ ใส่หลายมันสิเค็มเนาะ ตัดหวานตัดเค็มหน่อยหนึ่ง น้ำตาลปี๊บ ชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลายคือว่านะพี่น้อง แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วพี่น้อง อืมหอมมะกอก หอมมะกอกหอมมะกอก อืมน้ำลายแตกพี่น้อง แซ่บ แซ่บแซ่บ แล้วพี่น้อง ตำหมักถั่วยายทิพย์ ตำหมักถั่วใส่บักกอกพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อกินข้าวนำยายทิพย์เด้อ ไข่เค็ม ไข่แดงเค็มพี่น้อง อันนี้ส้มผักยายทิพย์เป็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บเด้อ เป็นแล้วเป็นแล้ว มามากินกับตำหมักถั่ว